หลังไป3 ปีเราพบว่าฝนลักษณะที่1ที่ก่อตัวตามต่างจังหวัด แล้วเคลื่อนตัวหรือวิ่งมาตกในกรุงเทพเนี่ยมีตัวเลขกลมๆประมาณ 30%
ค่ะ
แล้วก็ 70% เนี่ยเกิดจากฝนก่อตัวในกรุงเทพมหานครเราเอง
ค่ะ
แล้วก็ตกในกรุงเทพมหานครเราเองสูงถึง
จะตกเยอะกว่า
70% ครับ
โอ้จะตกเยอะกว่ากัน
ประมาณ 70% แล้วถามว่า ฝนลักษณะทั้งสองอย่างเนี่ยมันต่างกันยังไง นะครับต่างกันก็คือว่าอันนี้เป็นภาพที่ฝนก่อตัวตามต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหลืองๆนั่นคือพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะเห็นว่ามาจากข้างนอกนะครับ
แล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้ามา
ก็พัดครับค่อยๆเคลื่อนเข้ามา
ค่ะ
นะครับค่อยๆเคลื่อนเข้ามา ตกแล้วก็ออกไปอันนี้เราเรียกว่า
อันนี้ตกเบาหน่อย
ฝนก่อตัวนอกพื้นที่นะครับ
นอกพื้นที่ก็คือมาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
ต่างจังหวัดนะครับ
30%ค่ะ
ครับประมาณ 30% อีกลักษณะหนึ่งภาพต่อไปเลยครับเป็นฝนก่อตัวในพื้นที่เราเองนะครับเห็นไหมครับก่อตัวในพื้นที่สีเหลืองๆแล้วก็ขยายใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เคลื่อนตัวออกไป ถามว่าฝนสองลักษณะนี้ต่างกันยังไง
ค่ะ
เราพบว่าฝนที่ก่อตัวในกรุงเทพ เองเนี่ยนะครับจะตกหนักช่วงเวลาสั้นๆนะครับจะสังเกตไหมครับฝนที่ตกในกรุงเทพนะครับณนาทีแรกที่ตกเลยเขาจะโครมใหญ่ลงมาเลย
ค่ะ แบบมาเร็วเคลมเร็ว
<laughs> มาแบบรุนแรงเลยนะครับ
ค่ะ
จากระบบของเราเคยตรวจวัด ได้สูงถึงประมาณ180มิลลิเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
ค่ะ
2 เท่า
3 เท่าครับ
3 เท่าตัว
เท่า
ครับระบบ
เลยค่ะ
ค่ะ
ท่อระบายน้ำที่จะใช้ลำเลียงน้ำฝนไปสู่คลองเนี่ยเราออกแบบไว้แค่60นะครับแต่
60 มิล
มิลลิเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่เขาตกเนี่ยสูงสัก5
ค่ะ
นาทีแรกเนี่ยตกมา180มิลลิเมตรต่อชั่วโมงยังไงก็ท่วมครับ
ค่ะ
หมายถึงที่เราเห็นท่วมถนนไม่ต้องพูดถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา นู้นเนี่ยก็เจอกันไปแล้ว100 กว่าเกิน100 มิลต่อชั่วโมงไปก็ท่วมถนน
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราพบว่าฝนลักษณะที่2หรือฝนก่อตัวในกรุงเทพเราเองตกในกรุงเทพเราเองเนี่ยก่อตัวเร็วตกเร็ว
ค่ะ
ค่ะ
ก่อตัวเร็วตกเร็วนะครับเรดาร์เราจับภาพได้นาทีเดียวนะครับฝนตกละ ฝนตกละมันแตกต่างจากฝนที่มาจากต่างจังหวัด
ค่ะ
ฝนมาจากต่างจังหวัดเรารู้ล่วงหน้า
ค่ะ
เรารู้ว่าอีกกี่ชั่วโมงเดินทางมาถึงในกรุงเทพมหานครเราเองเราก็สั่งการให้สูบน้ำในท่อให้แห้งพร่องน้ำในคลองให้ต่ำรอฝนที่จะมานะครับแต่ฝนลักษณะที่2เนี่ยเขาก่อตัวเร็วตกเร็วแล้วก็ตกรุนแรงในช่วงเวลาสั้นๆนะครับซึ่งสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ฝน ลักษณะนี้นะครับทางอุตุนิยมวิทยาเรียกว่า convective rain เขาเกิดจากการสะสมความร้อนของเมือง
ค่ะ
นะครับในกรุงเทพเราเนี่ยมีการสะสมความร้อนของเมืองทั้ง แสงแดดตั้งแต่เช้าจนบ่ายๆนะครับทั้งความร้อนจากรถยนต์จากเครื่องยนต์ที่เราขับเนี่ยนะครับความร้อนเนี่ยนะครับจะร้อนมากแล้วก็แผ่ความร้อนออกมาจากเครื่องปรับอากาศที่เราใช้ตามบ้านตามออฟฟิศต่างๆแล้วก็มีเขาเรียกคอยร้อนนะครับที่ตั้งอยู่นอกอาคารเนี่ยก็จะปล่อยความร้อนออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตไหมครับว่าฝนจะตกช่วง บ่ายแก่ๆ
ค่ะ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าฝนราชการ
เออ
ช่วงนั้นนะครับคือ ตั้งแต่เช้ามาถึงช่วงบ่ายต้นๆเนี่ย
คือเขาสะสมใช่ไหมคะ
ความร้อนเขาสะสมอยู่ในเมืองเนี่ยครับความร้อนสะสมในเมืองเขาก็ โดยธรรมชาติก็ยกตัวสูงขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอากาศข้างนอกที่เย็นกว่าก็เข้ามาแทนที่ก็คือพาฝนเข้ามาด้วย
อืม ค่ะ
อืม
นะครับก็มาตกที่เราเรียกว่าฝนราชการ
คนก็เลยแปลกใจเอ๊ะพอช่วงเย็นจะกลับบ้านทีไรตกทุกทีแล้วก็มาตกไอ้ตรงช่วงคนเดินทางกลับบ้าน
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับจะเป็นลักษณะนี้เมืองที่ใกล้เส้นศูนย์สูตรส่วนใหญ่จะมีฝนลักษณะนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเขาเรียกว่า convective rain ที่เกิดจากการสะสมความร้อนของเมืองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นฝนที่สร้างปัญหาให้กับเราแล้วก็ยังไม่มีเทคโนโลยีใดๆในโลก ที่จะคาดการณ์ฝนลักษณะนี้ได้นะครับคาดการณ์ฝนลักษณะนี้ได้ แต่เมื่อเราไปพบว่ามี นักศึกษาระดับปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยสุรนารีนะครับ
ค่ะ
ก็ทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก เรื่องการคาดการณ์ฝนชนิดที่2เนี่ยครับที่ก่อตัวในเมืองเนี่ยนะครับก่อตัวเร็วตกเร็ว เขาใช้วัดสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครนะครับความชื้นสัมผัสความกดอากาศอุณหภูมิอะไรต่างๆตามหลักอุตุนิยมวิทยา มาบวกกับภาพถ่ายดาวเทียม อุณหภูมิของยอดเมฆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เอาข้อมูลพวกนี้มาผ่านแบบจำลองทางคณิตศาสตร์หรือคอมพิวเตอร์โมเดลที่จะคำนวณคาดการณ์ได้ว่าจะมีฝนไหมจากสภาพอากาศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่จากเมฆฝนจากสภาพอากาศในกรุงเทพมหานครเราเองเนี่ย มีโอกาสจะเกิดฝนตกไหม
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เราทางสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครได้ไปขอ
ค่ะ
แบบจำลองจากมหาวิทยาลัยสุรนารีมาแล้ว
ค่ะ
เราได้ติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดสภาพอากาศ นะครับในกรุงเทพมหานครครบหมดแล้วทั้ง
อืมนำมาใช้จริง
ทุกสำนักงานเขต นำมาใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่เราขาดคือภาพถ่าย อุณหภูมิยอดเมฆที่อยู่ในกรุงเทพมหานครภาพถ่ายดาวเทียม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยเราใช้ภาพถ่ายดาวเทียมที่เป็นของฟรี
ค่ะ
นะครับมีดาวเทียมที่ผ่านประเทศไทยเนี่ย
อืม
ที่เป็นของฟรีเนี่ย4 ชั่วโมงมาครั้ง
ค่ะ
นะครับซึ่งมันไม่ทันการนะครับแต่ที่เราอยากได้คือมันมีดาวเทียมชนิดที่
ค่ะ
ไม่เคลื่อนที่ดาวเทียม ที่โคจรอยู่รอบโลกเนี่ยมี2อย่างอย่างแรกเนี่ยหมุนรอบโลก
ค่ะ
อีกชนิดหนึ่งคืออยู่จอดอยู่กับที่นะครับ
แต่ลักษณะนี้จะไม่ฟรีหรือเปล่าคะ
ไม่ฟรีครับต้องซื้อครับต้องซื้อแล้ว
ค่ะ
แต่ก็จะบอกได้ถี่หน่อยเร็วหน่อย
ก็ บอกได้ตลอดเวลานะ
ตลอดเวลาเลยค่ะ
ครับแต่ว่าเราต้องซื้อเครื่องรับ
อืม
สัญญาณดาวเทียมซึ่งราคาค่อนข้างแพง
ค่ะ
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 แต่เราจะได้เห็นกรุงเทพมหานครมีระบบเตือนแบบนั้นไหมคะ
สูงมากๆ ครับ ครับอยากจะได้นะครับกำลังพัฒนาอยู่แต่บังเอิญว่าไอ้เครื่องวัดสภาพอากาศที่เราติดนำร่องไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเครื่องวัดก็เนี่ยเขามีแบบจำลองตัวเล็กๆที่จะบอกเราได้ นะครับว่าอีกกี่ชั่วโมงจะมีฝน จากสภาพอากาศเนี่ยนะครับ เราติดนำร่องไปเมื่อปี 53 เนี่ยครับไป3สถานี แล้วเราก็เก็บสถิติว่าเขา ไอแบบจำลองตัวเล็กๆที่อยู่ในเครื่องวัดเนี่ย มันแม่นไหม
ค่ะ
มันแม่นไหมปรากฏว่าเมื่อปี 53 ที่เราติดนำร่องไป3สถานีเนี่ยให้ความแม่นยำประมาณ
ค่ะ
ก็โหก็เกือบจะ
80% ประมาณ 80% นะครับ
ค่ะคาดการณ์ได้ตรงนั้นเลยค่ะ
ครับปี 54 เราเลยติดทั้ง 50 เขต
ค่ะ
นะครับเราพบว่าปีนี้ครึ่งปีแรกไอ้ระบบที่เราตั้งเนี่ยนะครับ จากไอ้ ซอฟต์แวร์ที่อยู่ในตัวเล็กๆมัน อยู่ตัวเล็กๆที่ฝังอยู่ในตัวมันเนี่ยบอกเราว่าจะมีฝนล่วงหน้า3ชั่วโมง6ชั่วโมง12ชั่วโมงเนี่ยถูกต้องประมาณ 68%
ค่ะ
ค่ะเป็นฝีมือ
นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือ
ของคนไทยนี่แหละ
ของคนไทยเนี่ยครับ
ค่ะผอ.คะอย่างพายุกามีที่จะมาถึง สักวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็คือขึ้นเวียดนามแต่ก็มีอิทธิพลอาจจะมีฝนตกหนักในกรุงเทพ จะเป็นลักษณะไหนคะพอจะบอกตรงนี้ให้คนเตรียมตัวรับมือก่อนไหมคะอย่างคุณปลอดประสบกบอ.บอกให้เตรียมร่มเอาไว้ไม่ต้องตกอกตกใจ
ค่ะ หรือไม่ก็ไม่ต้องออกไปไหน
ไม่ออกจากบ้าน
ให้อยู่ที่บ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือ
ตรงกับเสาร์อาทิตย์พอดีแต่ว่าก็จะคาบเกี่ยวไปช่วงต้นสัปดาห์ทางผอ.จะบอกอะไรคนกรุงเทพให้เตรียมพร้อมในการรับมือคะ
ข้อมูลณเวลานี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับณเวลานี้ที่ตรวจสอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากการคาดการณ์ของต่างประเทศนะครับทั้งค่ายอเมริกา
ค่ะ
ทั้งค่ายอังกฤษ นะครับบอกว่าฝนเนี่ยนะครับ อิทธิพลของเขาเนี่ย จะเฉียดเฉียดกรุงเทพ
ค่ะ
อิทธิพลโดยตรงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โดยตรงเนี่ยจะเฉียดเฉียดกรุงเทพเอาให้ชมได้ไหมครับ
เชิญค่ะเป็น
ได้ค่ะ
ซูมเห็นไหมครับ
บอก ค่ะเป็นศูนย์ของอเมริกาเหรอคะ
ครับครับเขาเรียกว่า Joint Typhoon Warning Center นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง อันนี้ที่เราใช้งานอยู่แล้วคิดว่าค่อนข้างแม่นนะครับ
ค่ะฉันช่วยผอ.ถือนะคะ เดี๋ยวทีมงาน
เฉียดเฉียดกรุงเทพก็คือ
ซูมเข้ามาหน่อย
ครับเฉียดเฉียดกรุงเทพนะครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดของกรุงเทพใช่ไหมคะไม่ใช่พื้นที่ทั้งหมด
ครับขอบของเนี่ย
อืม
แตะกรุงเทพ
พื้นที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะ
พื้นที่ที่แรงเงาเนี่ยครับที่เป็นตารางสี่เหลี่ยมเล็กๆๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะเขตถ้าฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นตะวันออก
ครับ
กรุงเทพฝั่งตะวันออก
ยังไม่ถึงกรุงเทพนะแต่ขอบกรุงเทพนะครับจากการคาดการณ์อันนี้ของ
ค่ะ
Joint Typhoon Warning Center
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ที่เขาติดตามการเกิดพายุ ทั่วโลกนะครับแล้วก็คาดการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้เขาคาดการณ์เมื่ออิทธิพลของพายุเกมีเนี่ยครับ
ค่ะ
จะมาสลายตัวแถวภาคตะวันออกของเรานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอิทธิพลของเขาเนี่ยแต่ขอบกรุงเทพ
ก็ฝนจะไปตกมากหน่อยแถวชลบุรีระยอง
ครับ
จันทบุรีตราดแถวนั้นจันทบุรีแถวนั้นแต่ว่าขอบก็ตะวันออกก็อาจจะได้รับอิทธิพลเหมือนกัน
ก็บางนา
ครับ
ค่ะ
ขอบคือชายแดนกรุงเทพนะครับแล้วมี
เรานั่งกันอยู่ในเขตบางนา ค่ะ
จะโดนไหมคะ
อีกอันหนึ่งของอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของอังกฤษก็บอกใกล้ๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
ของอังกฤษนะครับก็เห็นคำว่าแบงคอก
ค่ะแปลว่า ค่ะ
ขอบนะครับคือณข้อมูลณตอนนี้นะครับทั้งอังกฤษทั้งอเมริกาว่าพายุเนี่ยจะมาจ่อชายแดนกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องติดตามต่อไป
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาจะเข้ามาถึงกรุงเทพไหมนะครับจากข้อมูลตรงนี้นะณปัจจุบันนี้นะครับพี่น้องคนกรุงเทพก็
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลมากนะครับว่าจากการคาดการณ์ณปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มาไม่ถึง
ค่ะ
มาไม่ถึงยัง
มาไม่ถึงแต่ก็อาจจะมีฝนตกบ้างในบางพื้นที่ใช่ไหมคะ
อิทธิพลโดยตรงของพายุเนี่ยไม่ถึงแต่ว่าอิทธิพลทางอ้อม
ค่ะ
ที่เขาจะดึงอย่างที่ผมเรียนไปเขาจะดึงเมฆจากทะเลอันดามันจากอ่าวไทยเนี่ยเข้าไปหาตัวเนี่ยก็จะผ่านกรุงเทพแล้วทำให้ฝนตกได้
ดึงเมฆดึง ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แต่ก็อย่าเพิ่งกังวลไปนะคะเพราะว่าทางกรุงเทพมหานครเองรวมถึง
แต่ ครับ
ทางเว็บไซต์ต่างๆก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะให้เราได้สามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมคะ
ครับทางพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเจ้าหน้าที่สำนักการระบายน้ำเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรได้สั่งการแล้วเราเตรียมพร้อมตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ให้ข้อมูลกับประชาชนตลอดเวลา
ค่ะ
ผ่าน2เว็บไซต์ที่ว่าเนี่ยครับ
เข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์สำนักการระบายน้ำหรือว่า www.bkk.watch ก็เข้าไปดูได้เหมือนกันนะคะ
ครับถ้าเป็นเว็บไซต์ของสำนักการระบายน้ำเราจะขึ้นเมนูใหญ่ๆนะครับว่าเกาะติดพายุเกมีนะครับเข้าไปดูได้คลิกเข้าไปดูนั่นจะมีหลายอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านประชาชนถ้า มีความเดือดร้อนต้องการข้อมูลหรือสงสัยอย่างไรหรือต้องการความช่วยเหลือใดๆนะครับแจ้งตรงได้เบอร์กลางของกรุงเทพมหานคร155นะครับหรือเบอร์ของสำนักการระบายน้ำเรา
ค่ะ
022485115 นะครับอันนี้คือถ้าเข้าไปในเมนูนี้แล้วก็เราจะมีบอกอยู่4อันนะครับภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดว่าตอนนี้ถึงไหนละ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับเส้นทางพายุอันที่2นะครับเส้นทางพายุเนี่ยจะเข้าจ่อมากรุงเทพไหม
ค่ะ
นะครับอันที่3ก็คือตอนเนี้ย เราตามได้เลยถ้าฝนเนี่ยตอนกลุ่มฝนหรือกลุ่มพายุเนี่ยเดินทางมาถึงจังหวัดไหนแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็จะบอกได้ครับ
ได้ค่ะ นะคะก็ได้ข้อมูลกันไปข้อมูลที่จะเข้าไปตรวจสอบสภาพอากาศรวมถึงทิศทางการ ติดตามพายุเกมีด้วยนะคะซึ่งทางสำนักการระบายน้ำได้ทำไว้ให้คุณผู้ชมได้สามารถเกาะติดพายุลูกนี้นะคะซึ่งเป็นลูกแรกของประเทศไทยนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ณรงค์นะคะจิรสภคุณากรผอ.กองสารสนเทศสำนักการระบายน้ำกทมขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับทุกความยินดีครับ
แถวนี้หมดเวลาของรายการพระนครร้อนใจแล้วนะคะเราทั้ง3คนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ